หนุ่มถูกงูกัดแต่หมอให้กลับบ้าน บอกไม่ใช่เคสสำคัญ สุดท้ายอาการทรุดหนัก วันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวสุดช็อก หลังลูกน้องถูกงูทับสมิงคากัด จึงรีบพาไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง แต่หมอปล่อยให้กลับบ้าน และบอกว่าไม่ใช่เคสสำคัญ สุดท้ายอาการทรุดหนัก โดยผู้โพสต์เล่าค่ะว่า ลูกน้องโดนงูกัดตั้งแต่ตี 1 พอไปหาหมอที่โรงพยาบาลจุดๆๆหมอเจาะเลือดบอกให้กลับบ้านเพราะในเลือดไม่มีพิษ แถมพูดกับแม่ของลูกน้องว่าไม่ใช่เคสสำคัญ ให้ยาและให้กลับบ้านได้เลย มันใช่เหรอวะ ได้ยาพารากับยาฆ่าเชื้อ แล้วบอกกับแม่เด็กว่า9โมงให้มาใหม่ ยังไม่ทัน9โมงเลย ลูกน้องพูดไม่ได้ หายใจไม่ออก ลิ้นคับปาก ลืมตาไม่ขึ้น เราก็รีบส่งโรงพยาบาล สรุปแล้วไปเจาะเลือดใหม่ ผลออกมาบอกว่าโดนงูมีพิษกัด ด้านผู้โพสต์ค่ะ ระบุทิ้งท้ายว่าชีวิตคนคนหนึ่งคุณทำได้สะเพร่าขนาดนี้ได้เหรอวะ แย่ชิปจุดๆกูว่ากูจะไม่ด่าแล้วนะ พอเห็นสภาพลูกน้องแล้วไม่ไหวจริงๆ อย่าให้เกิดเคสแบบนี้กับใครอีกนะ ชีวิตของทุกคนมีค่าเหมือนชีวิตของพวกคุณแหละ หลังจากโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลายคนวิจารณ์การทำงานของหมออย่างหนัก พร้อมตั้งคำถามถึงมาตรฐานในการวินิจฉัย และการดูแลผู้ป่วยที่ถูกงูกัด ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN